ไม่ได้เตรียมจริงๆ ลืมครับลืม อะไรนะ มีบาร์โค้ด นี่เราเอาไปขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสในโอกาสอื่นๆ เดี๋ยวมีแน่ครับมีแน่นะฮะจะเป็นทองม้วนหรืออะไรค่อยว่า นะฮะอ่ะ ขอเบิกเกมหน่อยฮะว่าเกมอะไรเกมแรกนะครับ ได้เดี๋ยวให้แม่แม่เล่นข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวโต้เดี๋ยวโต้มาอ่ะเกมแรกจะเป็นเกมใบ้คำ เดี๋ยวโต้ลงไปเล่นข้างล่าง ช่วงนี้เปิดเปิดไฟสักนิดนึงก็ได้ เปิดแบบไม่สว่างมากอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาเล่นเกมกันนิดนึง แต่ว่าเอ่อขอสองทีมครับ ทีมละกี่คนห้าทีมละห้าคนอ่ะขอตัวแทน เอาทีละทีมดีกว่า ขอห้าคนครับตอนนี้ขอห้าคนอ่ะใครอยากจะมาเล่นเกมมาเลยอ่ะได้หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว ครบยังฮะครบยัง เอาหนึ่งทีมก่อนนะอีกหนึ่งเอาหนึ่งทีมก่อน เอาหนึ่งทีมก่อนห้าครบยังหนึ่งสองโอ้โห ไม่เป็นไรถือว่าออกมาแบ่งก่อนเอามาแบ่งก่อน ทีมละห้าหนึ่งอ่ะห้าแล้ว ฝั่งนี้ขาดอีกหนึ่งฝั่งนี้ขาดอีกหนึ่ง เออ อ่ะเสียงปรบมือให้ผู้กล้าอีกสักทีนึงฮะ แต่ว่าขอนั่งพักก่อนหนึ่งทีมนะขอนั่งพักก่อนหนึ่งทีมอ่ามาทีมนี้กันก่อนเลยค่ะขอเรียงเรียงมาทางนี้เลยฮะเรียงมาทางนี้เลย เรียงมาทางนี้เลยฮะ อ่า กติกาเกมแรกมีอยู่ว่าใบ้คำสมมติว่า อันนี้จะมีทั้งหมดห้าหมวดเอ้ยไม่ใช่หกหมวดมีกีฬาอาชีพสัตว์อาหาร สถานที่และผลไม้ให้แม่แม่เลือกว่าจะเอาหมวดไหนแล้วก็โต้จะหยิบใบขึ้นมาบิดหยิบคำขึ้นมาแล้วให้แม่แม่พูดทายว่าเอ้ยให้ให้แม่แม่ใบโต้แล้วโต้จะเป็นคนทายว่าคำนั้นคือคำว่าอะไร อ่ะเลือกเลือกครับแม่แม่ให้แม่แม่เลือก หนึ่งอย่าง กีฬา อาชีพสัตว์อาหารสถานที่ผลไม้ อ่ะให้แม่ให้แม่หยิบให้แม่หยิบ แล้วแต่แม่จะเลือกอ่ะแล้วแต่จะเลือกแต่เลือกอ่ะแม่ได้เลยครับ ผลไม้ อ่ะรอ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  ได้ อ่ะเดี๋ยวจะมีพี่ตัวแทนในการชูป้ายว่า คำนั้นคือคำว่าอะไรให้แม่แม่ใบ้อ่ะคำแรกแต่ว่าให้พี่ชูให้แม่แม่ด้านล่างเห็นด้วยว่ามันเป็นคำว่าอะไร อ่ะเริ่มนะเริ่มนะ เริ่มครับอ่ะ ข้างล่างข้างล่างข้าง อ่ะสักครู่หนึ่งครับกติกาอีกหนึ่งอย่างที่ต้องลืมบอกคือจับเวลาหนึ่งนาที อ่ะเริ่มนะห้าสี่สามสองเริ่มครับ สีแดงอะไรนะสตรอเบอรี่ ไปไปไปเร็วอีกครับเร็วอีก ผลไม้ทางเหนืออีกแล้วสีแดง ลิ้นจี่ พีช ผลไม้ทางเหนือมีอะไรบ้างอ่ะ สีเขียวแอปเปิ้ล อ๋ออ๋อถูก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  จมูกคนชมพู่ ไปฮะสุดยอดสุดยอดอย่าให้อย่าให้หงอยอย่าให้หงอย กลมๆลายลาย แตงโม ตลตลก ตลกคณะโต้เป็นผู้หญิงมีชื่อน้าแมวแล้วก็ชื่ออะไรอีกนะ พี่น้อยหน่าเขาไม่ใช่ตลกนะฮะ เขาเป็นนางร้ายในในในคณะนะฮะ ตายดูกันมากี่ปีนึกว่าพี่น้อยหน่าเป็นตลก น้ำผลไม้เปรี้ยวๆหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ได้ไปน้อยมากกี่คำครับทั้งหมด มีเพลงอะไรหน่อยไหมฮะมันดูเงียบเหงามากเลยห้าคำห้าคำอาเสียงปรบมือให้กับทีมนี้ อีกหนึ่งทีมเห็นตัวอย่างแล้วนะฮะ งั้นเอาผลไม้ออกไปเลย มา เหลืออีกห้าหมวดนะฮะมาอีกทีมหนึ่ง เชิญครับอาเสียงปรบมือนะให้กับทีมที่สองหน่อยเร็ว เออ ให้ให้หยิบออกมาเลือกออก อ่ะเลือกออกมาหนึ่งอันครับ อันไหนก็ได้ไหนก็ได้ โอ้โห ให้เลือกก็คือดูอย่างนี้เลย เราจะไม่เราจะไม่บอกเราต้องให้เลือก ให้หยิบให้หยิบให้หยิบ สถานที่อ่ายากด้วยสถานที่ ยากด้วยยากด้วย ชิมาละ เดี๋ยวก่อนนะให้นับด้วยให้ให้พร้อมไหมฮะห้าสี่สามสองจับเวลาครับ เกาะที่อยู่ภูเก็ตเกาะพีพี ถูกด้วย เกาะที่อยู่สุราษฎร์ผมไม่ค่อยรู้ด้วย เขื่อนไม่รู้ครับข้าม พ่อคู่กับแม่แม่อะไรแม่สอนแม่อะไรแม่กำปอง จังหวัดเลย ภูกระดึง ประเทศจีน กำแพงเมืองจีน สวนสยาม Dream World สวนสนุกที่มีสัตว์เยอะๆสวนสัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์เขาเขียวสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ หมดเวลา สวนสนุกที่มีสัตว์เยอะๆสวนสนุกที่มีสัตว์เยอะๆเอ๊ะ ซาฟารีซาฟารีเวิลด์มีมี ไม่แต่ว่าซาฟารีเวิลด์มันไม่ใช่สวนสนุกใช่ไหมอ่าเมื่อกี้ได้กี่คำนะเมื่อกี้ได้กี่คำเท่ากันเอาล่ะทำไงล่ะทีนี้ ห้าหรือหก อ๋อเพราะเขื่อนเชี่ยวหลานตอบไม่ได้ มันมีห้าห้ากับห้าทำไงดี อ่ะอีกสักรอบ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  มา ขออีกทีมขออีกทีมหนึ่งขอทีมเดิมอ่ะทีมเดิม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 ทีมแรกครับทีมเดิมทีมแรกเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะเพื่อไม่ให้อ่อมนะฮะเพราะตอนนี้อ่อมมากครับ งานหง่อยมากตอนนี้ มาฮะมาฮะมาเร็วมาเร็ว ให้แม่หยิบมาหนึ่งอัน สัตว์ครับสัตว์มา ห้า ยังแม่ยังยังยัง ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนห้าสี่สามสองหนึ่งแล้ว แม่พูดได้นะแม่สามารถใบ้เป็นคำพูดได้นะ ลิง ตัวใหญ่ฮิปโปช้างวัวควาย ลิงยักษ์ลิงคิงคอง ข้ามไปก่อนแม่ข้ามไปก่อน จิงโจ้ กระต่าย หมา โอ้ถ้าโฮโฮมานี้ตอบเป็ดตลกเลยนะ กลางคืนกลางคืนครับ กลางคืนนกฮูก เอาสูบดิ แมวน้ำแมวเอาถูก โอ้โห อะไรแม่ มี ไม่ได้หมดเวลาพอดีกี่คำครับ อ่ะระหว่างนี้เชิญทีมที่สองมาเลยฮะ อ่ะเสียงปรบมือทีมที่สอง ห้าอีกแล้ว ทีมนี้ถ้าคุณจะชนะได้ต้องได้หกคำขึ้นไปอ่ะเลือกให้น้องเมย์เลือกหนึ่งอัน และหมวดนั้นคือหมวด หมวดไหน หมวดกีฬาครับ ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มครับ เทนนิส ปิงปอง แบดมินตัน ปิงปอง วิ่งจ็อกกิ้งอะไรอะ ปั่นจักรยาน กระกระโดดกระโดดสูงอะไรอ่ะ ยกน้ำหนัก อ๋อก็คือบอกอย่างนี้ได้เลย อ๋อ ยิงธนู เออบาสบาสเกตบอล วิ่ง วิ่งแข่งวิ่งวิ่งราววิ่งราว วิ่งผลัดอะไร มีฝ่ายดำฝ่ายแดง สายดำเทควันโด แล้วท่านี้คือเทควันโดยังไงครับบอกโทษที เอ่อหมดละวอลเลย์บอลใช่ไหมเมื่อกี้ได้กี่คำครับ อุ้ยเจ็ดคำเสียงปรบมือกับทีมที่สองอ่ะเรียนเชิญอย่าเพิ่งเข้าครับเชิญทีมที่สอง สายดำ เทควันโด อันนี้ อ่ะให้ให้อันนี้ก่อน ให้ก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปทีเดียวนะครับ โอ้โหมันไม่มีอันมันไม่มีอันที่มันที่มันใหม่กว่านี้ใช่ไหมฮะอันนี้มันเลอะนิดนึง ขอเปลี่ยนได้ไหมเออ อันนั้นมันเลอะมันเลอะ อ่ะได้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วก็เอ่อ มีรางวัลพิเศษนะครับที่เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยก็คือจากจากคุณแม่ใหญ่จากผู้ใหญ่ใจดีมอบให้กับทีมผู้โชคดีนะครับอีก ห้าพัน บาทครับผม คนละพันแบ่งกันนะครับ แบ่งอ๋อค่าหัวค่าหัวอ่าเนี่ย ขอบคุณครับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปร่วมกันนะครับถ่ายรูปร่วมกันเดี๋ยวโต๊ะอยู่กลางก็ได้อ่ะแล้วโต๊ะอยู่กลางแล้วก็พี่ๆพี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนข้างใน ถือถือถือร่วมกันไปก่อนก็ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็อีกทีมหนึ่งใช่ไหมอ่ะอีกทีมหนึ่งรางวัลปลอบใจสักนิดหนึ่งครับ อีกทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่ง
ใครอีกอะ ใจไหมดีใจไหม เออ ให้ตังค์คนละพันด้วยเหรอ เออ ให้อีกคนนึง ดีใจมากเลย พี่ดา
วันนี้น่ารักมากเลย ถ่ายถ่ายถ่าย
ใช้อะไรอะ ไอ L พอดีเลย
นะครับขอบคุณที่ออกมาร่วมสนุกกันนะฮะ นี่อายุถ่ายรูปร่วมกันหน่อย
ทำให้โตอีก เปลี่ยนไซส์ได้ไหมเนี่ย ไม่มีหมดแล้ว หนึ่งสองสามอีกลูกค่ะ ให้ไอ้นั่นน่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับช่วงความสนุกนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับเรากลับเข้ามาสู่ช่วงศิลปินรับเชิญ อ่าเซต Golden Song จบไปแล้วทีนี้เป็นอีกหนึ่งเซตเพื่อนรักนะฮะไม่รู้มาหรือยัง
ดีใจมากเลยเนาะ
นะฮะ ถามเลยก็ได้อันนี้ไข่มุกมาหรือยังฮะ
เมื่อกี้ก็ได้ใช่ไหม
ไข่มุกมาหรือยัง
ทีมที่แพ้ได้ไหม
ต้องแจ้งอย่างนี้ว่าพอดีไข่มุกเกิดอุบัติเหตุนะครับรถชนนะฮะแล้วก็รอประกันอยู่แต่ว่าตัวไม่บาดเจ็บนะฮะแต่ว่า
พัด
รถชนยังไม่มาเลยนะฮะรอประกันอยู่นะ
อ๋อได้พัดได้พัดโอ้ได้ ดีใจไหม
งั้นขอเสียงปรบมือให้กับประกันหน่อยครับผม
นี่โชคดีได้ตังค์
รอเล่น
ไม่ทีมเรามันช้า
อ่ะถ้างั้น ขอเอ่อ
แล้วหมดเวลา
อีกหนึ่งคนนะครับนอกจากไข่มุกแล้วเพื่อนอีกหนึ่งคนที่เป็นเพื่อนรักนะครับก็คือคุณส้มโอ
เอาไม่อีก
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ น้องส้มโอหน่อยครับ นี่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  อ่ะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด